จิตวิทยาของคนที่ไม่ชอบโพสต์บนโซเชียลคืออะไร
คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนถึงแทบไม่โพสต์อะไรเลยในโซเชียลมีเดีย ไม่มีรูป ไม่มีสตอรี่ ไม่มีแคปชั่น ไม่มีแม้แต่การอัปเดตชีวิตเล็ก ๆ น้อย ๆ เหมือนคนอื่น แต่กลับดูมีพลัง ดูสุขุม และดูเหมือนจะเข้าใจชีวิตมากกว่าหลายคนที่โพสต์ทุกวันเสียอีก
สวัสดีทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THIS TOO SHALL PASS ในขณะที่บางคนใช้โซเชียลมีเดียเพื่อแสดงออก บางคนกลับเลือกใช้มันเพื่อสังเกต ในขณะที่บางคนพยายามทำให้โลกรู้ว่า ฉันมีความสุข บางคนกลับมีความสุข โดยไม่ต้องให้ใครรู้เลย และความเงียบนั้นไม่ได้หมายถึงความเหงา แต่มันคือความเข้าใจ